สวัสดีนะคะทุกคนทิพย์เบลเยียมค่ะ นี่ทุกคน นี่คือลูกอะไร อันนี้คือลูก เขาเรียกคล้ายๆองุ่นเลยเนาะ <laughs> แต่กินไม่ได้เด้อทุกคน ลูกเต็มเลย ใกล้ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีแล้ว ลูกเต็มต้นเลยนะคะทุกคน ดูเด้อ No, no. เอามันเปลี่ยนเป็นสีแดงด้วย เปลี่ยนเม็ดสีแดง เม็ดเปลี่ยนสีด้วย <laughs> ตอนแรกสีเขียว เปลี่ยนสีค่ะทุกคน เขียวแล้วก็แดงเด้อนี่ แต่กินไม่ได้ ลูกเต็มเลยนะคะทุกคน ใบก็ใหญ่ ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีก็มาแล้วนะคะ นี่ เริ่มเปลี่ยนแล้ว เริ่มเปลี่ยนแล้วนะคะทุกคน นี่เปลี่ยนสีแล้วเห็นไหม นี่ สีมาแล้วค่ะ นี่ สีแดงๆมาแล้ว และลมก็มาด้วย อันนี้เริ่มเปลี่ยนสีแล้วนี่ ดูดูดู เวลาเปลี่ยนตรงนี้จะสวยมากเลย แต่ว่าเขาตัดทิ้งไง พอเขาตัดทิ้งมันก็เลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เนี่ย ก้านก็เริ่มแดงแล้วเนี่ย ก้านก็เริ่มแดงแล้วนะ ดูดิ เริ่มเปลี่ยนแล้วนะ เออ ก้านเริ่มแดงแล้วเนี่ย เริ่มจะเปลี่ยนแล้ว ดูดิ ก้านแดงแล้ว นี่ ก้านแดงแล้วค่ะทุกคน นี่ ก้านก่อน ก้านก่อนแล้วก็มาใบมั้ง ดูดิ ก้านเปลี่ยนสีแล้ว เพิ่งเห็นเหมือนกันนะเนี่ย แต่ใบยังไม่เปลี่ยนนะ ใบยัง อันนี้เริ่มเปลี่ยนแล้วนี่ ตรงนี้เริ่มเปลี่ยนแล้ว เริ่มเป็นแล้ว เริ่มเป็นสีแล้วนะคะทุกคน เมื่อก่อนนี้จะสวยมากเลยนะ จะขึ้นเป็นสีเป็นพวงเลย ดูเปลี่ยนเป็นสีดำแล้ว ดำแล้วก็จะแดง บรรยากาศวันนี้ค่ะ 17 องศาใช่ไหมวันนี้ ดูค่ะทุกคน เด้อ เงียบค่ะวันนี้วันอาทิตย์ ไปซื้อของมาแต่เขาจะเปิดแค่ร้านเดียว มีร้านเดียวที่เปิด นอกนั้นปิดหมด วันนี้วันอาทิตย์จะเงียบ ทุกคนก็จะอยู่บ้าน จะเงียบค่ะทุกคนดูบรรยากาศ บรรยากาศทุกคนดูบรรยากาศ อันนี้เขาตัดต้นไม้แล้ว ตรงนี้ก็เป็นที่จอดรถค่ะวันนี้วันอาทิตย์ บรรยากาศก็จะเงียบขรึม แล้วเราก็จะเข้าบ้านแล้วนะคะทุกคนนะคะ ด้านในนี่แล้วต่อไปก็จะเป็นสีแดง อันนี้ก็เริ่มเปลี่ยนแล้วนี่ เริ่มเปลี่ยน ดอกก็แดงนะคะ ลูกก็จะเป็นสีแดงท่านี้ลูกเป็นสีเขียวอยู่ ก็จะมีเป็นเปลี่ยนบ้างนิดๆเริ่มแล้วเริ่มเรียกเริ่มสตาร์ทเปลี่ยนสีแล้วนี่ เริ่มมีสีเปลี่ยนแปลง ลูกก็จะสีแดง ลูกก็จะสีแดงไปด้วย ดูข้างบนนะคะ อันนี้ก็จะรอ นี่ข้างล่างนี่เป็นแดงแล้วนี่ข้างล่าง ข้างล่างแดงแล้วเนี่ย เนี่ย อันนี้ก็จะเริ่มแดง อ่ะ อันนี้ก็เปลี่ยนไหม อันนี้ก็จะเปลี่ยน
Ça tombe.
หล่น ผลไม้หล่นอยู่เรื่อยเลย ลูกพว
Poire. Beurré le brun.
ลูกแพร หล่นจนจะ หมด
Beurré le brun.
เหรอ
Beurré
บูเค
le brun.
ลูกค่ะ
Yeah, is the name.
บูเคลูกค่ะนี่ขนาดห่อแล้วก็จะหล่นเรื่อยๆแล้ว อันนี้ this one you not take ฉลุยเนี่ย แอปเปิล you not take.
Yeah, it's end of the month.
Yeah, after it tombe.
Yeah, I know.
It's not beautiful after tombe. This is beautiful, you cannot take now, no. After tombe not beautiful.
Encore attendre un peu.
เนี่ยลูกใหญ่แล้วเนี่ยลูกใหญ่มากเลย
C'est fin septembre.
อืม I afraid to
C'est la belle de Pontoise.
Yeah, I afraid to
La belle de Pontoise.
I afraid to go down and after no beautiful.
Yeah, but it's to eat, eh?
Yeah, but it
C'est pour manger.
nice.
And tout there.
Yeah, but not it small. This is big.
Yeah.
And this do you see it big เนี่ยอันนี้ลูกใหญ่อยู่นะเนี่ยเนี่ยลูกใหญ่มากเลยเนี่ย
That is to eat next month.
อืม
We can take now and eat next month.
You can take after tombe.
เสียดายถ้าหล่นอ่ะ
But it's special to eat.
เนี่ยลูกใหญ่มากเลย ถ้าหล่นแล้วเสียดาย ลูกมันใหญ่ กลัวหล่นอ่ะ เสียดายถ้าหล่น
In the sun, you can see in the sun.
ลูกใหญ่นะคะนี่ก็ลูกใหญ่ เนี่ยแล้วอันนี้ลูกใหญ่ ถ้าหล่นแล้วจะเสียดายไง เวลาหล่นก็จะแดดเสียดายเนาะ ลูกสวยๆจึงข้าดูเค
The name is General Leclerc. General Leclerc.
ถ้าเวลามันหล่นก็จะเสียดาย
Give me the key.
เปิดประตูแล้วเข้าบ้านยังไม่ได้เปิดประตูค่ะ ถ่ายคลิปก่อนค่ะทุกคน คลิป โอ้ยนี่ไงเช่าหลุยได้หล่นเพียบเลยเนี่ย
Huh?
เนี่ย
Yeah, I see. I put myself there.
หล่นเนี่ยดูดิลูกสวยด้วยเนี่ย This one is new อะ This one is new อ่ะเนี่ยเช่าหลุย ลูกเนี้ยเนี่ยลูกเนี้ยไม่ได้เป็นอะไรเลยเนี่ย ดูดิ อันนี้ลูกมันแดงๆ ก็จะหล่น หล่นก็เสียดายเนาะ ดูดิ ลูกก็สวยๆเนี่ย อันนี้ลูกไม่เป็นไรเลยเนี่ย หล่นก็เสียดายเด้ ลูกสวยๆอ่ะ ถ้าจับก็ร่วงไหมเนี่ย จับก็จะร่วงไหม เสียดายเนาะ ดูดิ ลูกสวยๆ กลัวหล่น กลัวหล่นเด้ ต้นแห้งๆ โอ้ยร้อน อันนี้เดี๋ยวก็หล่นอีกเนี่ย ที่เขาห่อๆเนี่ย ร้อนแล้วค่ะทุกคน ลมมา ลมมา ลมมาแล้ว ท้องฟ้าสดใส ไม่มีอะไรเลยค่ะ ไม่มีก้อนเมฆเลย อยู่กับต้นไม้ ก่อนเข้าบ้าน มาดู มาสำรวจต้นไม้ มาสำรวจต้นไม้ดูดิ ไม่ได้ใส่ขากล้อง กลัวหล่นอ่ะเสียดายแอปเปิลอ่ะ ลูกใหญ่มากเนี่ย ถ้าหล่นอ่ะเสียดายมากเลยเนี่ย เนี่ย ลูกใหญ่แบบใหญ่มากอ่ะ ใหญ่ ใหญ่มากๆเลยนะ สองลูกเนี่ยใหญ่มาก ถ้าหล่นเสียดายมากเลย ลูกนั้นก็ใหญ่ เนี่ย ลูกนี้ก็ใหญ่ ไปแล้วค่ะทุกคน อยู่กับต้นไม้ ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณที่แวะมารับชมนะคะ ทุกคนทุกกำลังใจค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน